ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีกุมในที่สุดนะคะก็ได้ถอยออกจากตำแหน่งที่อ่อนกำลังถอยจากภพอริในเรือนชะตาจึงส่งผลให้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปจะเป็นจุดที่เรียกว่าปัญหาและอุปสรรคในชีวิตจะคลี่คลายจะพลิกจากร้ายให้กลายเป็นดีได้อีกครั้งและสิ่งที่จะทำให้ชาวกุมทั้งหลายนะคะคุณจะโดดเด่นเฮงปังกว่าใครนั้นนั่นก็คือดาวศุกร์ดาวแห่งความสำเร็จที่ได้ย้ายเข้าไปสถิตอยู่ในเรือนการเงินการหารายได้มีมาตรฐานสูงเด่นเป็นมหาอุดจึงนับว่าจะเป็นนิมิตหมายอันดีที่จะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงให้ต่อจากนี้เจ้าชะตาจะมีความสุขมีความสำเร็จจะเป็นโอกาสที่คุณนั้นจะมีลาภผลก้อนใหญ่มีเงินก้อนโตมีชื่อเสียงมีความสำเร็จด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์ค่ะและสำหรับดวงดาวอื่นๆนะคะที่โคจรเคลื่อนย้ายราศีนั้นจะส่งผลเช่นไรกับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนกุมภาพันธ์คุณก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะ ก็สำหรับภาพรวมชีวิตโดยทั่วๆไปนะคะของชาวกุมเนาะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เอาล่ะด้วยวิถีการโคจรของดวงดาวบนท้องฟ้านั้นก็น่าจะทำให้หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของคุณนะคะจะเริ่มดีขึ้นจะคลี่คลายได้มากขึ้นแล้วค่ะแต่แม่หมอก็จะต้องบอกกับชาวกุมก่อนนะคะว่าไม่ใช่พอหมดเดือนมกราปุ๊บนะคะแล้วชีวิตของเราจะดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาเอาล่ะดวงชะตาของคุณนะคะจะค่อยๆดีขึ้นทีละเรื่องทีละอย่างซะมากกว่าโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์จะมีดาวหลายดวงค่ะที่ยังถอยหลังอยู่และดาวอาทิตย์ก็ยังโคจรเป็นวินาศด้วยและตรงนี้ก็อาจจะส่งผลนะคะทำให้ชาวกุมหลายคนคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าไร้ที่พึ่งที่พา จะไปขอคำปรึกษาจากใครก็ลำบากหรือคนที่จะยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือในช่วงนี้ก็ยังช่วยคุณไม่ได้สักเท่าไหร่อย่างไรก็ตามเมื่อผ่านกลางเดือนกุมภาพันธ์ไปแล้วนะคะชาวกุมอะไรที่เคยเป็นปัญหาก็จะมีหนทางในการแก้ไข ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ค่ะ ดาวพุธจะย้ายออกจากจุดวินาศย้ายออกจากจุดที่เสียหายเข้ามาทับลัคนาเกิดในข้อดีนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการติดต่อเจรจานะคะการประสานงานต่างๆที่จากนี้ไปจะมีความราบรื่นนะคะจะพูดจะจาอะไรก็จะมีน้ำหนักมีคนยอมรับฟังคุณมากขึ้นและดาวพุธก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยค่ะเมื่อเข้ามาทับลัคนาเกิด ก็ย่อมจะส่งผลให้หลายคนนะคะคุณมีเกณฑ์ที่ดีเกี่ยวกับการเริ่มต้นการลงมือทำในสิ่งใหม่หรือจะเป็นจังหวะที่ลูกหลานบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่ามักจะเข้ามาหาคุณอยู่เสมอเอาล่ะบางคนก็อาจจะได้สัตว์เลี้ยงนะคะมีน้องหมาน้องแมวตัวใหม่เข้ามาเลี้ยงเพิ่มก็ได้นะคะจากนั้นค่ะ 13 กุมภาพันธ์นะคะดาวอาทิตย์ก็จะเป็นดาวอีกดวงที่ได้ย้ายออกจากตำแหน่งวินาศเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายราศีนะคะก็ย่อมจะส่งผลที่ดีให้เจ้าชะตานะคะในประเด็นเกี่ยวกับการที่คุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนมากขึ้นถือว่าชาวกุมนะคะจะมี partner มีหุ้นส่วนทางการค้าหรือจะมีคนเข้ามาแบ่งเบาภาระปัญหาเข้ามาช่วยเป็นกำลังใจช่วยรับฟังความทุกข์ความเครียดที่คุณนั้นมีอยู่นะคะและสำหรับคู่ดาวอาทิตย์และก็ดาวพุธนั้นนะคะเมื่อเข้าทับลัคนาถือว่าจะเป็นคู่ดาวที่ช่วยส่งเสริมในเรื่องของปฏิภาณไหวพริบสติปัญญาจนทำให้หลายคนนะคะคุณก็จะมีทางออกหรือว่าสามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่สะสมมานานออกไปได้ในบางส่วนค่ะเอาล่ะค่ะทีนี้เราก็จะพูดถึงจุดที่จะช่วยเสริมวาสนาบารมีของชาวกุมให้ดวงดีโดดเด่นนั่นก็คือดาวศุกร์นะคะดาวเจ้าเรือนสุภะซึ่งเป็นตัวแทนของความสำเร็จการเงินและความรักสำหรับดาวศุกร์นะคะจะโคจรเข้าคู่กับดาวประจำตัวของคุณในเรือนการเงินมีมาตรฐานสูงเด่นเป็นมหาอุดและก็ยังเป็นเกษตรสลับเรือนกับดาวพฤหัสบดีนะคะซึ่งก็เป็นดาวการเงินและก็ดาวโชคลาภของคุณนะคะสำหรับดาวพฤหัสบดีนั้นก็จะเริ่มขยับเดินหน้าได้นะคะในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นั่นก็แปลว่าลาภผลเงินทองใดๆที่คุณรออยู่ก็ถึงเวลานะคะที่เงินทองเหล่านั้นจะเคลื่อนตัวมาให้คุณได้รับกันสักทีนะคะชื่อเสียงความสำเร็จความก้าวหน้าก็เริ่มที่จะมีเข้าหาเจ้าชะตามากขึ้นเรียกว่าคุณจะสมหวังเนาะในเรื่องของรายได้ผลประโยชน์โชคลาภต่างๆกันนะคะ หรือใครนะคะที่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับที่บ้านนะคะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวทะเลาะผิดใจกับญาติพี่น้องเมื่อดาวพฤหัสเดินหน้าได้นะคะก็จะทำให้บรรยากาศภายในบ้านเรือนจะเริ่มดีขึ้นถึงเวลาที่จะได้คุยจะได้เคลียร์กันสักทีนะคะและก็ในช่วงตั้งแต่กุมภาพันธ์นะคะต่อเนื่องไปจนถึงพฤษภาคมนั้นถือว่าชาวกุมก็มีเกณฑ์ที่ดีค่ะเกี่ยวกับสินทรัพย์หลักทรัพย์ต่างๆนะคะคือถ้าจะซื้อขายบ้านรถที่ดินช่วงนี้ก็จะสำเร็จโดยง่ายหรือหลายท่านก็ยังมีเกณฑ์ที่ดีนะคะเกี่ยวกับการเดินทางต่างประเทศและก็นับว่าดาวศุกร์ในราศีมีนนี่ล่ะค่ะจะหนุนส่งให้ดวงการเงินดีความรักดีเจ้าชะตาจะมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีความสำเร็จเข้ามายาวๆต่อเนื่องเป็นเวลาถึง4เดือนเลยนะคะ ในด้านการงานดาวอังคารค่ะดาวเจ้าเรือนการงานของเจ้าชะตานั้นก็ได้ถอยหลังยกออกจากภพอริที่หมายถึงปัญหาอุปสรรคศัตรูในช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาในข้อดีก็แปลว่าปัญหาความวุ่นวายนะคะรวมไปถึงศัตรูคู่แข่งขันทั้งหลายของคุณก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มมีน้อยลงเมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้และเมื่อดาวการงานได้ย้ายเข้าสู่ตำแหน่งปุตตะนั้นก็นับว่าจะเป็นจังหวะเวลาที่ชาวกุมหลายคนคุณจะได้บุกเบิกจะได้เริ่มต้นทำในสิ่งใหม่ๆนะคะเช่นบางคนก็อาจจะได้เริ่มต้นทำงานที่ใหม่จะมีอาชีพใหม่หรืออาจจะเป็นจังหวะเวลานะคะที่คุณเอาเงินไปลงทุนไปต่อยอดขยับขยายธุรกิจการค้าใครที่เป็นนายจ้างเป็นเจ้านายนะคะก็มีเกณฑ์จะได้บริวารได้ลูกน้องเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระการงานนะคะแต่เพราะว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะดาวอังคารจะยังถอยหลังอยู่เอาล่ะแปลว่าลูกน้องที่รับเข้ามาก็อาจจะเป็นลูกน้องคนเก่าหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เคยร่วมทำงานกันมาก่อนก็ได้หรือแม้กระทั่งโปรเจกต์โครงการเก่าๆก็จะถูกนำมาปัดฝุ่นทำใหม่บางคนนั้นก็จะได้เริ่มงานใหม่กับบริษัทเดิมอย่างไรก็ตามโดยภาพรวมต้องบอกนะคะว่าดวงการงานจะไม่เหนื่อยไม่หนักเท่ากับช่วงเดือนมกราคมแต่ว่ากว่าที่ชาวกุมเนาะคุณจะเริ่มเห็นผลตอบแทนเห็นรายได้ที่เป็นรูปธรรมนั้นก็อาจจะต้องรอในช่วงครึ่งเดือนหลังกันก่อนนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภเมื่อดาวศุกร์นะคะได้พุ่งขึ้นไปเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนการเงินทั้งทีก็นับว่าจะเป็นจุดที่ดวงการเงินและโชคลาภของคุณจะโดดเด่นแบบจัดเต็มเลยก็ว่าได้ค่ะเพราะดาวศุกร์จะหนุนให้ดาวการเงินของคุณนะคะจะทำงานได้ดีกว่าเก่าและก็ยิ่งในช่วงหลังวันวาเลนไทน์เป็นต้นไปถือว่าในเรื่องของรายรับรายได้จะไม่ใช่ปัญหาเจ้าชะตาจะมีเงินทองมีผลประโยชน์เข้ามาเติมอยู่เรื่อยๆนะคะทั้งจากรายได้ประจำรายได้จากการทำธุรกิจการค้าขายและก็จะมีรายได้เสริมรายได้จากโชคลาภลาภลอยเพิ่มเข้ามาอีกต่างหากค่ะถือว่าจะเป็นจังหวะที่เจ้าชะตาจะมีเครดิตมีชื่อเสียงทางการเงินที่ดีนะคะเหมาะกับการไปกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถหรือว่าขอเครดิตสินเชื่อต่างๆและบางคนที่โชคดีไปกว่านั้นก็นับว่าคุณกำลังจะได้แรง support จากครอบครัวนะคะจะได้เงินจากผู้ใหญ่ใจดีมาเป็นทุนในการทำธุรกิจก็ได้อย่างไรก็ตามค่ะชาวกุมเมื่อใดก็ตามนะคะที่ดาวศุกร์โคจรเข้าคู่กับดาวพระราหูอาจจะเป็นจุดที่หลายคนหลายท่านคุณจะลุ่มหลงมัวเมาในกิเลสนะคะจนใช้เงินแบบผิดวัตถุประสงค์นะคะจะผิดไปจากแผนเดิมที่ตั้งใจเอาไว้บางทีไปเจอของที่ถูกใจนะคะแล้วคุณก็จะรีบซื้อทันทีโดยไม่ทันคิดและตรงนี้นะคะคุณจะต้องระวังกันให้ดีเพราะมันจะกลายเป็นว่าค่าใช้จ่ายที่มีนะคะมันจะมากกว่ารายรับที่คุณหาได้นะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ก็เอาละค่ะในช่วงต้นเดือนกลางเดือนนะคะดาวคู่ครองของชาวกุมจะโคจรอยู่ในตำแหน่งวินาศค่ะส่งผลให้หลายคู่อาจจะต้องอยู่ไกลกันห่างกันหรือความรักความสัมพันธ์จะดูห่างเหินและวินาศนั้นเราก็สามารถที่จะแปลว่าการปิดบังการซ่อนเร้นการนอกใจก็ได้ส่งผลให้หลายคู่ก็อาจจะประสบปัญหาตรงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมือที่3การที่จะไปแอบมีคนอื่นอย่างไรก็ตามนะคะพอในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะหลังวันวาเลนไทน์เป็นต้นไป ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าทับลัคนาเกิดของคุณแต่ว่าก็จะไปปะทะกับดาวเสาร์ดาวคู่ธาตุไฟ ก็กลายเป็นว่านะคะชาวกุมคุณมีโอกาสจะหงุดหงิดจะใจร้อนเพราะคู่เพราะแฟนของคุณก็ได้คนมีแฟนแฟนจะไม่ได้ดังใจนะคะชอบเถียงชอบชวนทะเลาะจนคุณจะรู้สึกเหนื่อยและก็จะรู้สึกอึดอัดใจนะคะส่วนคนที่ยังโสดนั้นก็ถือว่าคุณมีโอกาสมีเกณฑ์นะคะที่คนเด็กกว่าอายุน้อยกว่าจะมาชอบมาจีบคุณแต่พอได้คุยกันไปสักพักเนาะชาวกุมคุณอาจจะรู้สึกนะคะว่าเขาไม่ใช่คนที่คุณกำลังตามหาอยู่นะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวังพอมีดาวหลายดวงเข้ามาจรทับลัคนานั้นนะคะแล้วก็เป็นดาวคู่ศัตรูกันด้วยตรงนี้ก็ถือว่าจะส่งผลให้ชาวกุมนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยไม่สบายอยู่เหมือนกันนะคะยังไงช่วงนี้แม่หมอขอให้คุณระวังเนาะจะเกิดอาการแพ้ฝุ่นแพ้ควันมลพิษหรือหลายท่านก็มีเกณฑ์ค่ะที่แฟนคนรักคู่ครองจะเจ็บป่วยไม่สบายนะคะจะมีอาการไข้ขึ้นสูงหรือแม้กระทั่งตัวของคุณเองนะคะชาวกุมก็นับว่ามีโอกาสที่จะปวดหัวตัวร้อนได้เช่นกันนะคะ สำหรับวันที่โชคไม่เข้าข้างต้องไปเจอกับคนที่นิสัยไม่ดีจะได้แก่วันที่ 10 11 15 16 24 25 และวันที่ 26 กุมภาพันธ์นะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่1คทา3ดาบและ Justice เอาละค่ะชาวกุมคะสำหรับไพ่ทาโร่ของคุณในเดือนนี้ก็เริ่มต้นกันที่ไพ่1คทาก่อนนะสำหรับไพ่ใบนี้ก็ถือว่าจะให้ความหมายที่ดีนะคะในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานธุรกิจกิจการที่คุณทำอยู่หรือจะส่งผลดีนะคะในการที่เจ้าชะตามีโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นลงมือทำอะไรใหม่ๆเนาะบางคนก็อาจจะได้งานใหม่โครงการใหม่หรืออาจจะมีแนวคิดมีไอเดียที่จะต่อยอดธุรกิจให้ก้าวหน้าไปจากเดิมและหนึ่งคทานั้นก็นับว่าจะเป็นโอกาสที่การทำงานธุรกิจการค้าของคุณจะอยู่ในจุดที่โดดเด่นดวงดีนะคะถือว่าช่วงนี้จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนั่นเองค่ะส่วนไพ่ใบต่อมานะคะก็จะเป็นไพ่3ดาบค่ะเอาล่ะชาวกุมมันก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะที่ตัวของคุณอาจจะต้องไปเจอกับความผิดหวังความเสียใจอะไรก็ตามที่คุณมุ่งมั่นนะคะมีความคาดหวังบางทีนะคะมันก็จะไม่เป็นอย่างที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้เอาล่ะยังไงนะคะตรงนี้คุณก็จะต้องประคองตัวเสียใจได้นะคะแต่อย่าได้หมดกำลังใจเป็นอันขาดส่วนไพ่ใบสุดท้ายในเดือนนี้จะเป็นไพ่ Justice นะคะไพ่แห่งความยุติธรรมเอาล่ะชาวกุมไพ่กำลังแนะนำนะคะว่า คุณนั้นจะต้องหาความสมดุลให้กับตัวเองนะคะอย่าได้ไปยึดติดอย่าได้ไปจมกับอดีตหรือว่าเสียดายกับสิ่งที่มันได้ผิดพลาดไปคุณจะต้องให้ความยุติธรรมกับตัวเองบ้างไม่ใช่ว่าจะไปทุ่มเทให้กับคนอื่นจนลืมรักตัวเองนะคะอะไรที่มันไม่เข้าที่เข้าทางนะคะดูขาดดูเกินนะคะก็จะต้องปรับเปลี่ยนแก้ไข ให้มันลงตัวเหมาะสมยังไงนะคะคุณจะต้องมองหาโอกาสใหม่ๆแล้วจงละทิ้งสิ่งที่ไม่ดีถ้าหากก่อนหน้านี้นะคะคุณไม่เคยเอาเปรียบไม่เคยคดโกงไม่เคยทำร้ายใครก็ไม่ต้องกลัวเลยนะคะเพราะสุดท้ายแล้วค่ะความจริงจะปรากฏตัวแล้วคุณก็จะได้รับความยุติธรรมได้รับผลสำเร็จตอบแทนในท้ายที่สุดนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลด้วยนะคะยังไงเนาะแม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้นเนาะก็สามารถที่จะกด Donate Super Thanks สมัครสมาชิกช่องของเรานะคะเพื่อที่จะได้เป็นการสนับสนุนช่องของเราในการจัดทำคลิปใหม่ๆนะคะหรืออย่างน้อยช่วยกันเขียน คอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจแนะนำติชมแม่หมอใต้คลิปนี้เพื่อเป็นการเปิดค่าการมองเห็นตรงนี้แม่หมอและทีมงานก็ขอขอบพระคุณด้วยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ